ไปหาเบเบที่ดีที่สุดที่แพงที่สุด อย่างต่ำก็ต้อง หนึ่งหมื่น บาทอะ
แต่ผมมั่นใจว่าเบเบกผมอะสู้ไอ้โน้ตได้แน่แพงขนาดนี้
อย่าไปบอกไอ้น็อตนะเช่
เจ้
โอ้โหสวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้อยู่ในช่องแฝดน๊อตโน๊ตเด้งเด้งสำหรับวันนี้นะครับผมสองคนจะมาแข่ง
เด้งเด้ง เบเบก
จะเอายังไง
จะเอาไง
เอ้ยยังยังกูไม่ได้จะมาหาเรื่องมึงกูหมายถึงจะเอาเบเบกอะไรอะไรยังไงเออ
ฮะ ก็ต้องไปหาซื้อดิยังไม่มีเลยเนี่ย
ผมจะต้องไปหาซื้อเบเบกก่อนนะครับอะไรคือรางวัลของการแข่งขันนี้ผู้ชนะจะได้อะไร
ผู้ชนะ
อ่า
จะต้องได้เจ๊ฝน
เฮ้ยอะไรมึงเนี่ยไม่เอา
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้เอาเป็นเอาถ้าชนะได้ไปเลยยี่สิบบาท
ไม่ได้ โอ้โหกูให้เลยร้อยหนึ่งใครแพ้ต้องจ่ายผู้ชนะร้อยหนึ่ง
เยอะไปอ่ะ อ่าเดี๋ยวเราเตรียมตัวไปหาซื้อเบเบกกันเลยดีกว่านะครับมึง ไปคนเดียวนะ
เออ
เดี๋ยวกูจะไปกับเจ๊ฝนคนสวยเอาหายนี่คนนี้นะครับทุกคนโอเคไหมไปดิ
โอ้ยกูไปเลยเหรอ
เออไปเลยบุยเปรี้ยงพระบุยเปรี้ยงพระอะไรของมันวะ สงสัยจะไม่เต็มบาทวะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมไปหาซื้อเบเบกก่อนโอเคครับทุกคนนะครับตอนนี้ผมก็กำลังจะออกไปซื้อเบเบกนะครับผมผมสองคนก็แยกกันไปนะครับน็อตก็ไปทางของมันนะครับส่วนผมก็มากับเจ๊ฝนคนสวยนั่นเอ
เจ๊ฝนเด้งๆค่ะ
งนี่ทุกคนเป็นไงเจ๊ฝนเราสวยปะโอเคครับทุกคนนะครับผมบอกเลยนะครับว่าไอ้น็อตเนี่ยไม่มีทางสู้ผมได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ หมื่นล้านเปอร์เซ็นต์เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าผมจะไปซื้อเบเบกที่มันมีราคาแพงที่สุดอย่างต่ำก็ต้อง หนึ่งหมื่น บาทอ่ะผมบอกแค่นั้นแหละไอ้น็อตอ่ะมันไม่มีทางสู้ผมได้แน่นอนเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะใช่ไหมเจ๊ฝน
ใช่ใช่
ยังไงเบเบกโน้ตเด้งๆต้องชนะน็อตเด้งๆอยู่แล้วเราไปซื้อเบเบกกันดีกว่าเจอแน่ไอ้น็อต
ไปครับทุกคน ผมจะพาทุกคนไปซื้อเบเบกที่ดีที่สุดเลยเดี๋ยวมึงเจอกูแน่ไอ้โน้ตมึงจะได้รู้ว่าเบเบกของแท้ของจริงอ่ะมันเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นอ่ะผมจะไปซื้อที่ไหนวะแถวนี้มีที่ไหนขายวะไม่รู้วะแต่ผมจะพาทุกคนไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าไปไปหาเบเบกของแท้ที่ดีที่สุดที่แพงที่สุดมึงเจอแน่ไอ้โน้ตลุย โคตรร้อนอ่ะทุกคน ร้านไหนดีวะ ร้านไหนมีไม้เบรกขายบ้างวะ เฮ้ย เจอแล้ว เอาร้านนี้ดีกว่า โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านเอ่อทุกอย่างยี่สิบนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูใบเบรกนะครับเออพี่ครับมีใบเบรกไหมครับอยู่นี่
ข้างในเลยครับผม
โอเคครับผมขอบคุณครับเรามาหาดูใบเบรกกันครับว่ามันจะมีหรือเปล่านะทุกคนนะร้านนี้นะ เฮ้ย ผมเจอใบเบรกแล้วครับทุกคน นี่ อันนี้เท่าไหร่วะเนี่ยเก้าสิบบาท เฮ้ย อันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทแพงขึ้นมาหน่อยครับทุกคนคิดว่าอันไหนดีครับคอมเมนต์บอกผมได้นะแต่ผมคิดว่าอันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี่แหละดีสุดละมึงเจอกูแน่ไอ้โน้ตมึงจะได้รู้ว่าของจริงอ่ะมันเป็นยังไงโอเคครับทุกคนงั้นผมเอาไอ้ร้อยยี่สิบบาทนะทุกคนนะอันนี้เลยทุกคน โอเคไปแล้วเราไปจ่ายตังค์กันก่อน ตอนนี้เราก็ได้จ่ายตังค์เป็นที่เรียบร้อยเลยนะทุกคนคิดว่าเบเบรกผมอ่ะ มันจะเป็นของจริงปะทุกคนคิดว่าเบเบรกของผมอ่ะมันจะชนะเบเบรกไอ้โน้ตหรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันนะแต่ผมมั่นใจว่าเบเบรกผมอ่ะสู้ไอ้โน้ตได้แน่แพงขนาดนี้โอเคครับทุกคนไปเจอกันที่บ้าน
เฮ้ย อันนั้นมันใช่รถตำรวจปะวะทุกคนนั่นน่ะ ผมว่ายังไงก็ต้องใช่ว่ะ โอ้ย ผมไม่ได้ทำอะไรผิดเด้อคุณตำรวจเด้อโอ้ยเนาะ ไปต่อสอนอเลยครับอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ในตลาดนะนี่เจว่าในตลาดมีปะ
ในตลาดใหญ่ๆแบบเนี้ยมันต้องมีอยู่แล้วแหละ
อ่ะ มีปะ
ใช่
ร้านนี้เจคิดว่ามีไหมเนี่ย
ต้องไปถาม
เออถามเลยถามเลย
กัดเบเบตัดเถ
ពីកើតអឺកើតទីខាងឡានេះ
โหยืนงงในดงภาษาถูกสวยนะครับอะไรอ่ะโหหายากจริงๆนะใบเบรกเนี่ยเราต้องไปซื้อที่ไหนครับทุกคนแนะนำที่ซื้อหน่อยดีทุกคนเดี๋ยวเราไปหาซื้อกันต่อนะครับมันต้องได้ราคาหลักหมื่นของเราที่หวังไว้มันต้องมีตอนนี้เราอยู่ร้านทองห้างทองมิตรใหม่นะครับทุกคนนี่นะครับรู้ไหมว่าทำไมผมถึงมาร้านทองเพราะเผื่อมีใบเบรกแพงๆไงเฮ้ยอะไรนี่สวัสดีครับสวัสดีครับผมหมาด้วยกันก็ไม่พูดด้วยกันเนาะ ลองไปถามดิว่ามีใบเบรกแพงๆไหม
เจ๊คะ ที่นี่ทองแพงมีเบเบกแพงๆไหมคะ
เขาถามว่าทองแพงแล้วมีใบเบรกแพงๆไหม
เบเบกไม่มี
อ๋อมีแต่ เราเข้ามาร้านทองทำไมเราจะไปซื้อเบเบรกเนาะพี่เนาะ ไม่มีจริงๆเหรอครับ
ไม่มีค่ะ
เฮ้ย ทุกคนดูดิเจ้าของร้านทองบอกว่าจะผลิตใบเบรกทองคำให้เราอ่ะ
สามารถทำเบเบกทองคำให้ได้สำหรับ น็อตโน้ตเด้ง
เฮ้ยไม่เอาครับไปไปไปดูที่อื่นดีกว่าน่าจะเข้าผิดร้านนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูที่ที่อื่นเผื่อจะมีนะครับหายากจริงๆโอ้โหนะผมนี่ขับรถวนไป สาม สี่ ห้ารอบไปดูตรงนู้นตรงนี้ไปดูหลายที่มากครับคือมันไม่มีแบบราคาหลักพันหลักหมื่นเลยอ่ะใช่ไหมเจ๊ฝน
ใช่ เหนื่อยมาก
เออมันมีแต่หลักสิบหลักร้อยอะไรเงี้ยจนมาจบร้านเนี่ยทุกคนเนี่ย เนี่ยทุกอย่างยี่สิบบาทคงต้องมีทุกอย่างเหมือนกันใช่ไหมเจ๊
ใช่
น่าจะมีทุกอย่างแหละ
เออเดี๋ยวเราลองลงไปดูกันเนาะเจ๊เนาะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะลองเดินเข้าไปหาดูกัน
ไปไปหากัน
ของเยอะแยะเลยครับทุกคน มันจะอยู่ตรงไหนนะ ทุกคนดูของเล่นเยอะแยะไปหมดเลยเห็นบ้างยังเห็นบ้างยัง เฮ้ย
นี่ไง
ตุ๊กเกก็นี่ไงของเล่นแต่หมายถึงเบเบกที่เราจะมาซื้อเนี่ยเห็นหรือยัง
ยังกำลังหาอยู่เนี่ยดูดิ
อืม
ของเล่นเยอะมาก
มันอยู่ตรงไหนเนาะทุกคน ทุกคนเห็นไหมครับ เห็นบ้างหรือยังครับเดี๋ยวเราไปถามเจ้าของร้านดีกว่าพี่ครับเบเบกอยู่ตรงไหนครับผมเจ้าของร้านบอกอยู่ข้างในเนาะคงจะอยู่ละแวกนี้แหละ อ๋อทุกคนเห็นแล้วเห็นแล้วเจ๊เจ๊ฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่ทุกคนตัวนี้เท่าไหร่เนี่ยเก้าสิบบาทตัวนี้ก็เก้าสิบบาทนะเฮ้ย
นั้นเหรอ
อุ้ย
อันนี้สวยอ่ะ
เฮ้ย สีแดงของน็อตไม่รู้มันสีอะไรนะเดี๋ยวเราลองโทรไปถามก่อนเจ๊ลองโทรไปถามหาน็อตดิว่ามันซื้อได้หรือยังเนี่ย ตอนนี้กำลังโทรหาน็อตนะนี่นี่นี่ ฮัลโหลน็อต
ฮัลโหล
มึงได้ไปเบรกหรือยัง
ได้แล้ว
ได้ได้แล้วเหรอ กี่บาทน็อตกี่บาท โหเสียงไม่ค่อยได้ยินเลยว่ะมึงปิดลำโพงปะเนี่ย
พันสอง
เกิน จริงปะเนี่ยมึงเบรกมึงสีอะไร
ของกูสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินเหรอตอนนี้กูอยู่ที่ห้างนี่กูจะมาซื้อตัวแบบแพงๆเลย
ห้างอะไรวะ
ห้างห้างที่มีแอร์เย็นๆน่ะ
ทำไมมีหลังคาด้วยวะ
อ่ะเฮ้ยไม่ใช่อันไม่มีไม่มี
โอเคโอเค
เออตาฝาดตาฝาดโอเคเดี๋ยวกูกลับไปมึงเจอแน่เบเบกกูอ่ะ
มึงอ่ะเจอกูแน่
เออเดี๋ยวก็รู้ใครจะแน่กว่ากันน่ะ
เดี๋ยวก็รู้ใครอะของจริงกว่ากันน่ะ
โอเคแค่นี้แหละ
เร็วๆด้วยกูรอนานแล้ว
เออโหยมันเกือบรู้เลยนะว่าเราอยู่ร้านทุกอย่างยี่สิบไอ้น็อตมันไปซื้อที่ไหนวะตั้งพันสองทุกคนเจ๊บอกว่าอะไรนะของเราก็แพงเหมือนกัน
ใช่
ร้อยยี่สิบเนี่ยอ่ะเอาตัวนี้แหละไปเจ๊
ตัวนี้
เดี๋ยวเอาไปจ่ายตังค์เลย กูบอกเลยมึงไม่รอดแน่ แต่ของเรามันถูกไปปะ มันต้องโกหก ต้องเล่นเล่ห์เหลี่ยมซะหน่อยคือไปหลายที่ครับ หาไม่ได้เลยตัวที่แบบหลักหมื่นนะเออเราอยากได้หลักหมื่นอะไรเงี้ยแต่มันไม่มีเออโหเกือบจะเสียเงินเป็นหมื่นแล้วสรุปเสียหลักร้อยนะครับ
เรียบร้อย
นี่มาแล้วมาแล้วนี่ฮะ
ของ
นี่ทุกคน อย่าไปบอกไอ้น็อตนะว่าผมมาซื้อร้านทุกอย่างยี่สิบเนี่ยเจ๊เอาไงดีวะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเข้าไปในรถก่อนมันร้อนคือเราไม่อยากให้น็อตรู้ว่ะเจ๊ เราเอาป้ายไอ้เอ็กขาวๆนี้ออกได้ไหมเดี๋ยวจะได้โกหกมันว่า
แล้วเราก็ค่อยไปเติมละอ๋อเหรอ
ไม่เติมไม่เติมเอาออกเฉยๆนี่แหละแล้วก็ไปโกหกมันว่าเราซื้อมาตัวละห้าพันไหมฮะ
ห้าพันก็เข้าท่านะ
อ่าเจ๊ว่าเขาทาด้วยกัน อืมเจอกูแน่ไอ้น็อตมึงจะมาสู้กับกูเหรอมึงดูกูด้วยเนี่ยตั้งห้าพันอ่ะครับน้องๆแต่ตอนนี้อยู่ร้อยยี่สิบอยู่นี่กำลังแกะอยู่แกะได้ยัง
เรียบร้อย
เรียบร้อยนี่ไม่มีละฮะไม่รู้แล้วว่าราคากี่บาทนี่ เราจะไปสู้กับไอ้น็อตกันทุกคนเชียร์ใครระหว่างโน้ตเด้งๆกับน็อตเด้งๆถ้าเชียร์โน้ตเด้งๆกดหนึ่งมาถ้าเชียร์น็อตเด้งๆกดสองมาแต่ถ้าเชียร์เจ๊ฝนไม่ต้องกดอะไรกดหัวก็พอ
อ้าว
โอเคครับทุกคนกลับไปหาไอ้น็อตกันเจอกูแน่ไอ้น็อต ถึงสักที ได้เวลาไปลุยกับไอ้น็อตแล้วโอเคนู่นมันนั่งอยู่หวัดดีไอ้น็อต
กูรอนานแล้วทำไมมึงมาช้าจังวะ
เอาก็กูต้องหาร้านที่มันดีกับราคาที่มันแพงที่สุดเออราคาถูกๆกูไม่เอาหรอกราคาเท่าไหร่นะของมึงอะ
พันสองเว้ย
<laughs> ไหนเอามาดูดิของมึงอะจริงหรือเปล่า
นี่ พันสอง
กูเห็นร้อยยี่สิบ
กูฉีกเลขศูนย์ไป
จริงเหรอ
เออ
เจว่ามันขี้โมวะ
ไม่รู้อะ
จริงเหรอ
ไหนไหนดูดิเบของมึงอะ
เฮ้ยเจ๊เอาออกมาดิ
สวยมากจะบอกให้
บอกเลย
แพงด้วย
ห้าเท่าไหร่ห้าเลยนะห้าเท่าไหร่นะ
ห้าพันกว่าบาท
โหห้าพันกว่าบาทไหนดูดิ
นี่เป็นไง เป็นไง
ห้าพันกว่าบาทจริงเหรอวะ
จริงดิ
จริง
ทำไมมันมันเหมือนของกูจังวะ
โหมันมันมันเหมือนเฉยๆมันก็แค่เหมือนกันเฉยๆ
มึงซื้อร้านไหนนี่
ของมึงของปลอมหรือเปล่า
ของแท้กูซื้อของแท้เลย
เอาดี เดี๋ยวแข่งกันก็รู้ว่าใครของแท้ใครของปลอมใครของจริงอ่ะ
ใช่ ของเราต้องชนะอยู่แล้ว
อ่า
แดงๆแบบเนี้ย
เออไอ้น็อตมึงเคยได้ยินคำว่าแดงฤทธิ์ไหมอืม
สีแดงแผงฤทธิ์อ่ะ
เออนี่เลยของกูนี่นี่น็อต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 เจ๊อุ้ย
เบของกูสีน้ำเงินนะเว้ย
ทำไมอ่ะ
น้ำเงินขยอง
เรามีเบเบกแต่เราไม่มี
เออเขาเรียกว่าอะไรวะรางแข่งเบเบก
เขาเรียกว่าอะไรนะเจ๊เออสนามแข่งเอาชิบหายแล้วเอาอะไรแข่งดีวะ
สนามแข่ง สนามแข่ง ต้องหาดิวะ
นี่ไหม อันนี้เลยเหรอ
มึงคิดว่าไงกระบะปูน
โอ้โหมันกว้างไปหรือเปล่าไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยโหน่าสนใจนะแต่ว่ามัน อุ๊ย
หุย
อะไร ไหนเปิดดูอีกทีหนึ่งดิ
โอ้
เปิดดิ เฮ้ยเฮ้ยเจ๊เห็นไหม
อะไรอ่ะไม่เห็นเลย
เออไม่เห็นก็เรื่องของเจ๊เลยหุย เป๊ะเลยว่านี่แหละสนามแข่งเบเบของเราอะน็อต
พร้อมไหม
พร้อมสิรออะไรล่ะ
พร้อมแล้วก็ไปกันเลยดิวะ
เดี๋ยวก็รู้ใครมันของจริงอ่ะไปทุกคนเดี๋ยวขอเตรียมตัวแข่งเบเบก่อนนะครับ
ก่อนที่เราจะลงสนามแข่งอ่ะเราก็ต้องแพะก่อน
อะไรอ่ะแกะแพะอะไรมึง แกะยังไงวะฉีกแม่งเลย ดูครับนี่ของโน้ตเด้งๆนะสีนี่ดูสีนะนี่สีแดงแผงฤทธิ์ดูดู
นี่ของน็อตเด้งๆนะจะเป็นสีน้ำเงินนะ
น้ำเงินอะไร
ออกฤทธิ์
อ่ะแล้วเราพูดถึงกติกากันเลยดีกว่ากติกามีอยู่ว่าแข่งสามรอบชนะสองในสามนะตามนี้เดี๋ยวเรามาแข่งกันเลยดีกว่าไม่เบรกมันเป็นยังไงเพราะว่าผมก็เล่นครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเหมือนกัน
เอ๊ะทำไมเหมือนกับกูเลยปะ
มึงซื้อร้านไหนอะ
ซื้อห้าง
มึงซื้อห้างจริงปะเนี่ย
เย็นเย็นฉ่ำอ่ะเย็นจนแบบน้ำน้ำละลายอ่ะ
เขาเล่นกันยังไงวะเนี่ย
ไม่รู้เอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยพังแล้วมั้ง
โอ้ยของแท้มันไม่พังง่ายๆหรอ
แล้วอันนี้มันคืออะไรทุกคนนี่มันคืออะไรเนี่ย
มาทุกคนพร้อมแล้วนะครับ
แย่ต่อ
ก็แย่สิ
เอาก็คนไม่เคยเล่นน่ะแย่อย่างอื่นเป็นเนี่ยแต่แย่อันนี้ไม่เป็น
นี่ เดี๋ยวเราลงสนามกันเลยดีกว่านี่นะ
โอเค
สนามเรา
เกมแรกใครจะเป็นฝ่ายชนะทุกคนเชียร์ใครถ้าเชียร์โน้ตเด้งๆกดหนึ่งมาถ้าเชียร์น็อตเด้งๆกด
สอง
โอเคมา
พร้อมยัง
เกมแรกผมยังไงก็ต้องชนะพร้อมยัง
พร้อม
อ่ะ
one
one two three
two three
โอ้โห โอ้โหยังไง
ยังไง
ยังไงยังไงอ่ะ
เฮ้ยเอาแล้วครับเอาดิเอาดิยังไง
เอาดิเกมแรกมามาดิมาดิใครเป็นชนะใครชนะ
ยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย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 ไอ้น็อตไอ้น็อตหมดแรงนะไอ้น็อตหมดแรงนะ
เฮ้ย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 ทำไม ทำไมเฮ้ยทำไมกูเงียบเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
โอ้โห เป็นไงไอ้น็อตรู้ยัง
เฮ้ยทำไม
ว่าของกูมันของจริงมึงอ่ะโอ้ดู ดูดิ
โหของกูแม่งตายไปนานแล้วแต่ของมึงแม่งยังดิ้นอยู่อ่ะ
ดูดิอ้าว ของมึงมันกากมึงซื้อของปลอมมาปะเนี่ย
ของแท้
โอ้โหรอบแรกไปไม่เป็นเลยแป๊บเดียว
เฮ้ยมันยังมีรอบแก้ตัวเว้ย
อ้าวมา
เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารดูวะ
อ่าอ่าเกมสองนะครับเกมแรกผมเป็นฝ่ายชนะ
มา
เกมสองผมก็ต้องชนะเหมือนกัน
มาพร้อมครับ
ยังดิใจเย็น
เอายังเหรอ
ใจเย็นมึงดูรีบอ่ะเงินรางวัลน่ะหนึ่งร้อยบาทต้องเป็นของผม
เฮ้ย เกมยังไม่จบมันต้องเป็นของกูอยู่แล้วเว้ย
จริงหรือเปล่า
เออ
มา
มา
พร้อมไหม
พร้อม
ทุกคนดูไปพร้อมกันสามสอง
one two
หนึ่ง
three
แล้วเอาแล้วแล้วเอาแล้ว
แล้วไงเอาแล้วไปดิ
น้ำเงินไป
ไปดิน้ำเงิน
ไปอุ้ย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 อะไรอะน็อตอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้น็อตโดนไอ้น็อตโดนยังไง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 โอ้โหไอ้แดงกูโหดอุ้ยเอาเอา
ไปดิ เอาอีกแล้ว
เป็นไงกูของจริงไหมดูยังหมุนอยู่เลยนี่ ยังหมุนอยู่เลยของมึงตายแงกแล้ว
กูซื้อของแท้มานะเว้ยเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะ
มึงแม่งกระจอกชิบหายใครกล้ามาเจอกับผมผมท้าหมดทั่วประเทศผมบอกแค่นั้นแหละ
แต่ก่อนอื่นน่ะ
อะไรแพ้แล้ว
กูแพ้มึงแล้วใช่ไหมเนี่ย ขออีกสักทีหนึ่งดิ
ยังมีขอโอกาส
กูอยากรู้มันจะแพ้เลยเหรอสาม
โอ้โห
สามรอบอ่ะกูจะแพ้มึงเลยเหรอ
ทุกคนดูยังมีขอโอกาสมึงไม่อายบ้างเหรอวะน็อตอ่ะอ่ะถ้ามึงขอมาผมก็ให้โอกาสบักน็อตนะครับผมเกมสามเกมสุดท้ายทุกคนเคยได้ยินคำว่า
เฮ้ย
สามศูนย์ ปะอ่ะเดี๋ยวเกมเนี้ยกูจะชูดก่อนแล้วมึงชูดที่หลังต่อให้ก่อนเลย
อ่าได้
มาดูนะครับผมชูดก่อนสาม สอง หนึ่ง
ไปสามสองหนึ่งไป ยังไง
ยังไงยังไง
ยังไง
ยังไง
ยังไงไล่บี้ไล่บี้โอ้ยโอ้ยตีเฮ้ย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 
ยังไง โอ๊ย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 ดูดู โอ๊ยชีวิตมึงนี่นะ
เฮ้ย ทำไมผมสู้ไอ้โน้ตไม่ได้เลยวะทุกคน
เจ๊ยังไง
ยังหมุนอยู่เลยอ่ะ
ดูดิ ของเรายังหมุนอยู่เลย
เออ
โคตรขี้กากเลยอ่ะทุกคน
นี่กูต้องเสียเงินให้มึงจริงๆเหรอวะ
ไอ้น็อตอ่ะ ไหนล่ะเงินกูรางวัลกูหนึ่งร้อยบาทเอามาดิ
ไม่ได้พกติดตัวมาดิไปเอาที่
ไม่พร้อมอะไรเลยดูดิเอายังหมุนอยู่อีกอ่ะเอ้า สำหรับเบเบกสีน้ำเงินอันนี้นะผมว่าจะเอาไปเผาทิ้ง
เอาไว้แจกคนดู
กากอย่างนี้มึงยังจะไปแจกคนดู
เอาเผื่อมีคนอยากได้ล่ะ
ทุกคนระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงินอยากได้อันไหนคอมเมนต์มาผมอยากรู้ซะเหลือเกินว่าทุกคนอยากได้สีไหนถ้าอยากได้สีไอ้น็อตก็ระวังตัวไว้ด้วยมันจะแบบกระจอกเหมือนกับเจ้าของมันอะ
ผมขอโทษจริงๆผมขอโทษคนดูครับที่ผมโม้ไว้เยอะขอโทษครับ ขอโทษครับผมผมขอโทษจริงๆผมขอโทษคนดูครับขอโทษครับผมที่ผมโม้ไว้เยอะขอโทษครับขอโทษครับผม
ที่หลังจำใส่กระโหลกไว้ถ้าใครชอบคลิปแข่งเบเบกหรือชอบคลิปเกี่ยวกับเบเบกนะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับส่วนคลิปหน้าถ้าอยากให้มาแข่งเบเบกอีกก็คอมเมนต์มานะครับคนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองนะครับผมกฎของคนแพ้ แม้ต้องห้ามร้องไห้
เฮียอะไร